ละครับมากันถึงไฮโซ Happening วันนี้จะพาไปไฮโซเรื่องอะไรจ๊ะ
ใช่แล้ว ก็เป็นแบบว่าสิ่งของที่มีอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
พ่อบ้านหุ่นยนต์ <laughs> แต่บ้านหญิงไม่ได้เป็นหุ่นยนต์ <laughs> มาดูกันค่ะ
ติดตามกันดีกว่า ครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะใน Hi So Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะติ๊บมีเรื่องราวมาอัปเดต แล้วก็เอาใจหลาย ๆ คนนะคะ ทั้งเรื่องของคนที่ชอบเทคโนโลยี แล้วก็เรื่องของคนที่ชอบท่องเที่ยวด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าการท่องเที่ยวนะคะ มาอัปเดตเรื่องของหนุ่มคนนี้ค่ะ กับหนุ่มเก่งนะคะ คุณณัฐพลจุฬางกูรค่ะ จากมุมมองของนักธุรกิจหมื่นล้านนะคะ อย่างคุณณัฐพลจุฬางกูรเจ้าของธุรกิจสนามกอล์ฟควบคู่กับกิจการโรงแรม ลูกชายคนที่ 3 ของคุณสรรเสริญจุฬางกูร ผู้ก่อตั้งบริษัทในเครือซัมมิตนะคะ ผลิตชิ้นส่วนยางอะไหล่รถยนต์ และก็นักธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ค่ะ แต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ เขาก็ต้องอาศัยการเรียนรู้ตั้งแต่การสังเกตและจดจำรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆตั้งแต่เด็ก ๆ เลยค่ะ
Backs and Cadillacs. You find me with the hunters and the VIPs. I'm Mr. Nice, come and roll the dice.
อย่างของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ชอบโรงแรมการบริหาร มาตั้งแต่ตอนเด็กเลยชอบมากไปนู่นไปนี่พ่อแม่จะพาเราไปเหมือนแบบพาไปประชุมแล้วพ่อแม่ก็จะหนีบเราไปด้วยตั้งแต่เล็กๆเลยหรือแม้กระทั่งตอนที่เราแบบโตขึ้นมาเนี่ยเราก็จะบินไปตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเพื่อจะได้ดูว่าสถานที่นั้นๆน่ะมีแรงบันดาลใจอะไรในการตกแต่งหรือว่าในเรื่องของการ operation แล้วเนี่ยเขาผิดเขาพลาดมาจากไหนเราก็ได้มีโอกาสได้ไปเรียนรู้กับเขาสิ่งที่เราเห็นน่ะเราก็นำมาปรับแก้กับตัวทางด้านของ Resident จนกระทั่งเกิดมาเป็นโรงแรมในที่สุดอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า ตัวที่เรามีประสบการณ์อะไรต่างๆที่ให้คิดเลยว่าสิ่งที่เราอยากจะเห็นสิ่งที่เราอยากจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะมองในอนาคตข้างหน้าอีก5ปี10ปีเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราก็เอามา adapt ปรับใช้อะไรเงี้ยว่ามันจะทำยังไงให้แบบสภาพแวดล้อมที่แบบให้แตกต่างจากคนอื่นเพราะในการที่เราทำแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องมีคอนเซปต์ของตัวเองแล้วก็แตกต่างจากคนอื่นเป็นเรื่องสำคัญต้องบอกเลยว่าครับว่าเวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยมันต้องมีแบบความผิดพลาดหรือว่าไม่เป็นตามที่ตัวเราคิดอยู่แล้วแต่ว่าในความมุ่งมั่นในความตั้งใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นอย่ากลัวครับว่าการทำธุรกิจแล้วมันจะมีการผิดพลาดหรือทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จเพราะนั่นแสดงว่าเราได้แสดงฝีมือและได้ทำความฝันของเราได้เต็มที่แล้วถ้าคุณมัวแต่กลัวคุณจะไม่มีโอกาสได้ทำอะไรตามใจฝันของคุณเลยเพราะฉะนั้นตั้งใจมุ่งมั่นสิ่งที่ว่าเราอยากทำและเดินตามฝันนั้นๆผมเชื่อว่า ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จมากอย่างที่ใจคุณคิดก็ตามแต่อย่างน้อยคุณก็ได้รักตัวเองที่คุณได้ลองทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องยอมรับนะคะว่าสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะ นอกจากจะทั้งหล่อทั้งใจดีทำงานเก่งแล้วค่ะ ยังมีความมุ่งมั่นในการทำงานสูงมากๆอีกด้วยค่ะ